รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากดินสไลด์บ้านเรือนพังเสียหายในพื้นที่อำเภอเสาไห้ นายสมภพสมิตสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานพิธีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยดินสไลด์อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสระบุรีร่วมเป็นกำลังใจแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมาจากสถานการณ์อุทกภัยในห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณริมแม่น้ำป่าสักได้รับความเดือดร้อนและมีประชาชนบางส่วนได้รับผลกระทบจากการพังทลายของตลิ่งริมแม่น้ำป่าสักซึ่งมีประชาชนที่อยู่อาศัยริมแม่น้ำป่าสักบ้านพักอาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลังและเสียหายบางส่วนซึ่งได้เร่งดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยที่ได้รับผลกระทบจากดินสไลด์ในพื้นที่อำเภอเสาไห้ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งสิ้น เก้า ตำบล สามสิบแปด ราย เป็นเงิน แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง บาท โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีกล่าวว่าได้ให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนว่าจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการช่วยเหลือมาโดยตลอดและได้นำปัญหาที่เกิดขึ้นเสนอรัฐบาลเพื่อหาทางแก้ไข ขณะเดียวกันทางภาครัฐก็ได้มอบหมายผู้เกี่ยวข้องมาตรวจสอบพื้นที่พร้อมกับจัดสรรงบประมาณลงมาดำเนินการแก้ไขในโอกาสต่อไป